สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ yamaha fino นะฮะ รถคันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน บัตรประชาชนไม่หมดอายุนะฮะ โอนลอยมาเรียบร้อย ใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้ได้ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ชุดสีนะฮะ ตามสภาพแต่ไม่แตกไม่ร้าว ซีดบ้างตามกาลเวลา เครื่องดีครับควันไม่ออกนะฮะ ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก นะครับ ป่าลุ่งนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาหรือรามอินทราซอยวัชรพลนะฮะ ไม่แพงครับไม่แพง เดี๋ยวราคาเราจะลงไปด้านล่างนะครับ พร้อมกับปีรถด้วยนะฮะ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดสีมีบ้างนะครับ รถไปใช้งานครับ ใช้งานได้ครับ รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่แพงครับ ไม่แพงนะฮะ ชอบก็มาเอานะครับย้ำ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก นะครับ ป่าลุ่งนะฮะ อ่าอ่านี่อ่า เรามาดูใต้เบาะกันนะครับ ไหมยกเบาะให้พี่หน่อย โอเค อ่า นี่นะฮะ ใต้เบาะโอเคอ่ะ สตาร์ทก่อน สตาร์ทหน่อย อ่า โอเค สตาร์ท เครื่องเดินเรียบนะฮะ เดินเรียบเรียบ เครื่องเดินเรียบ เอาเปิดไฟเลี้ยวหน่อย เลี้ยวซ้าย โอเค เลี้ยวขวา โอเค เดี๋ยวไปข้างหน้าหน่อย อ่ะ ไฟเลี้ยว อ่า โอเค อีกด้านหนึ่ง โอเค บีบแตรหน่อย โอเค ไฟปิดเปิด อย่าไปเดี๋ยวไฟขาดเบาๆไว้ <laughs> อ่ะ ให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเดินเรียบนะครับ เดินเรียบ เครื่องเดินเรียบนะฮะ ไม่แพงนะครับ อ้าว ขี่ดูหน่อยครับ นู่นเลยไปหน้าประตูเลย เดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ กิ้งกลางโทรมาได้นะครับ ตามสภาพครับ เป็นตัวคาบูนะฮะ คาบู อืม ตั้งกระตั้งใหญ่เลย โอเค อ่าวนดูอีกรอบนึง เอ้ยทำไมลูกน้องเยอะจังวะ <laughs> อ่า เด็กๆเยอะนะครับ ช่วยรีวิวไงวะเนี่ย นี่นะฮะ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ รถนะฮะ ชอบก็กิ้งกลางเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก นะครับ รถยนต์ก็มี มอเตอร์ไซค์ก็มีนะฮะ มีหลายรุ่นหลายสภาพนะครับ เข้ามาดูในช่องได้เลยนะครับ รถเก่าแต่เร้าใจครับ รถมีมาเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ